พอตอนเนี้ย เร็ว เร็ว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  เก้าสิบเก้าบาททุกคนเก้าสิบเก้าบาทกดไป ค่ะ
แต่ในเนี้ยผู้หญิงดูเยอะ ทุกคนต้องแต่งหน้าเว้ย
ใช
ทุก่คนจริงๆแล้วว่าแต่งหน้าแบบปกติอะใช้อันเนี้ยแผ่นเดียวจบเลยแล้วก็แล้วก็นั่นหน้าได้ปกติเลยนะคือเราสามารถใช้ร่วมกับ
จบ
ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันได้แต่ว่าหนูมองว่าการทำความสะอาดอะมันสำคัญ
อ่า
ทำความสะอาดสำคัญที่สุดนะทุกคนอะไรทำไมถึงแบบว่าโอ๊ย ผดเอยอะไรเอยทำไมมันไม่หายสักทีก็เพราะว่าการทำความสะอาดมันเข้าไม่ถึงแต่หนูมองว่า
ถูก
ลองใช้กระดาษลบหน้าของดีๆดูเพราะว่า ถ้าใช้ไม่ดีอ่ะ คุณคุณคุณไว้นี่ได้เลย คุณเปลี่ยนใจได้เลยแต่คือแต่ถ้าใช้ดีอ่ะเราก็อยากให้ลองไปเรื่อยๆเพราะว่า
ต้องลองมันต้องลองก่อนสักครั้ง
อันเนี้ย มันมาใช้กับคนที่เดี๋ยวเอาให้ดูอะไรนะที่แกะแล้วอะ
ใช่ อันไหนวะ
เอาเลย
เออเออเออเปิดหัวอะไรละ
เดี๋ยวหนูจะเอาให้ดูว่าแผ่นน่ะมันไม่ได้แผ่นเล็กๆนะมันเป็นแผ่นที่แบบ
บอกแล้วมันอยู่ไหนอะ
เอามาหนึ่งอัน
ที่มันมีรอยเปิดแล้วอ่ะ
มีปะ
เมื่อกี้อันไหน
เมื่อกี้วางอยู่ตรงเนี้ยมีปะข้างๆอ่ะที่มีปะ
นี่ป่ะอ๋อโอเค
เออเออนั่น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 
ดูนะทุกคนมันมียี่สิบแผ่นแล้วหนูบอกเลยว่า เนี่ย
มันคู
มันไม่มีกลิ่นแบบ
ไม่มีน้ำปลา
แอลกอฮอล์จ๋า นี่
เราไม่ได้พกเครื่องสำอางหรอกเราเปิดทางหน้าร้านเราบาดเปิดมาแล้วก็เช็ดปึ๊บเห็นชัด
ดูนะ
เฮ้ยมันมีลิฟต์มีลิฟต์อยู่
เออ เราต้องขายของเลยทิ้ง
เอาแค่กลางเหรอ
อ่ะเอาก้านนะ
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะรอให้
เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน
ให้ลิปมันแบบว่าเซตตัว
เฮ้ยมือเฮ้ยมือใคร
มือใครอะ หมูปะ
มือใครอ่ะ
หมูปะ
คากิ
โอ้โห
โอเค
ถ้าแม่จะ
ถ้าแม่จะพูดกับหนู
ไม่ต้อง
ว่าคากิก็ต้องมาเล่นกัน
ไม่ต้องการ ไทยช่วยสุดไม่แต่งหน้าก็ใช้ได้ในระหว่างวันน่ะคือไม่
ใช่
ใช่เพราะว่า
แต่งหน้าก็ใช้ได้เดี๋ยวเราให้
เราโดน
จะบอ
ลิปอะ
มลพิษ
กว่าเดี๋ยวไม่เชื่อไง
มันเซ็ตตัว เดี๋ยวเราให้ลิปอะ
มันแห้งก่อน
แห้งก่อนเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง
เพราะว่า
แล้วหนูจะบอกเลยว่า น้ำมันเยอะแผ่นน้ำมันเยอะเนี่ยในเนี้ย
ให้มันจุกๆเลยเนี่ย
ยี่สิบแผ่นทุกคนแล้วเราใช้แผ่นเดียวอะคือคุ้มแล้วอะ
เกือบเดือนนะ
แป๊บนึงรอก่อน มันแห้งทุกคนจะได้รู้
ใช่ให้มันแห้งก่อน ให้มันแห้ง
อันนี้อันนี้เกลี่ยแล้วแบบสีไม่ออกแล้วนะนี่แห้งแล้วนะ
โอเค
คนไป
อ่ะเช็ดไปเลย
หมด
แป๊บเดียวปืดสองปืด
อุ้ย
สองปืดคือหมด
นี่
ทุกคนสองปืดคือหมด
หมด
หมดเลย
สะอาดหมดจด
เกลี้ยง
ไม่เหลือคราบ
สองปืด
หมด